เอาก็กราบสวัสดีคนที่ผมโอ้โหว่าดีจากช่องโตคิโตมิจิโร่อันที่เข้ามาหน้านี้ก็คือจะทำ คิว แอนด์ เอ นี่คือคนคอมเมนต์ทั้งหมด อันแรกผมอ่านไม่ออกนะ ไอแซนเกม ที เอช คิว แอนด์ เอ ชอบตัวอะไรใน Final Fucking ชอบอากาติครับผม เล่นเกมภาษาไทยโว้ย เสียงกดจากข้างๆครับผม อภิสิทธิ์ยืนยง คิว แอนด์ เอ อยู่ปออะไรครับ อ๋อ ถ้าถามผมว่าผมอยู่ปออะไรก็ปสี่นะครับผม เอส ซี พี หกแปดสอง Channel คิว แอนด์ เอ อายุเท่าไหร่ครับ อายุผมทั้งหมดสิบปีนะครับผม อ่า มันก็มีคอมเมนต์น้อยประมาณนี้แหละครับทุกคน อ่า งั้นก็ ช่องนั้นนะครับผม อ่า บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ